จ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ค่ะก็คือ ความเอ่อเวลาใช้ชีวิตประจำวัน
ไม่เป็นไรบางทีเสียงมันจะขาดขาดไป
ค่ะค่ะ ค่ะก็คือบางวันที่มีโปรเจกต์หรือมีอะไรที่
ไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้องกังวลพูดไปเลย
ค่ะไม่พูดเลยนะคะ
จ้ะ
ก็คือบางวันหนูจะแบบรู้สึกมีไฟมากอะค่ะคือจะแบบสามารถทำทำทุกอย่างได้มีโปรเจกต์อะไรดีแบบมีคนที่ ให้ให้ทำงานหรือมอบหน้าที่ให้แล้วหนูสามารถ manage เวลาในการทำทุกอย่างได้ได้แบบหมดเลยแต่แบบบางวันเนี้ยค่ะมันก็รู้สึก ไม่ไม่มีไฟไปเลยอะค่ะรู้สึกแบบนิ่งแล้วก็ไม่อยากทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่า เสียดายเวลามากค่ะเพราะหนูไม่สามารถทำอะไรในในวันที่ เหนื่อยได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เออพี่ตุลคิดว่าแบบหนูควรจะ แก้ปัญหายังไงกับตรงนี้บ้างไหมอะค่ะเพราะมัน มันควรจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ในในช่วงเวลาที่ที่หนูมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะด้วยแบบไฟของหนูแต่บางวันมันแบบ ไม่มีไฟหนูก็ไม่อยากทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
การที่เราเบื่อเบื่ออยากอยากนะมันไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องขยันหรือขี้เกียจมีไฟหรือไม่มีไฟ แต่ของเรามันจะ เหมือนกับอย่างนี้แหละคือว่า ถ้า มีแรงดัน คิดเป็นแรงดันก็แล้วกัน เพราะว่าภาพทางใจมันจะปรากฏง่าย เวลาที่เรารู้สึกว่าอยากขยันอยากมุ่งมั่นอยากทำโน่นทำนี่มันจะเหมือนมีไฟมีมีพลัง ตรงนั้นเนี่ยนะก็เพราะว่าแรงดันมันมัน กลับมา อยู่ในช่วงที่มีแรงดันมีแรงผลักดัน แต่วันไหน ที่เรารู้สึก ไม่มีแรง มองเข้าไปที่ความรู้สึกทางใจ มันจะเหมือนไม่มีแรงผลักดัน เหมือนต้นกำเนิดของพลังเนี่ยมันหายไป หายไปไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าวันนี้มันไม่มี ช่วงเวลาที่เรารู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยหรือว่าสมองไม่ทำงาน จิตใจไม่พรักพร้อมที่จะ คิดอ่าน กระทำการใดๆนะ ให้มองเป็นอย่างนี้ไว้ก่อนตัวตัวตั้งตัวแรกเลยณวินาทีนั้นเลยที่เรารู้สึกอนาถใจ กับสภาพตัวเองณเวลานั้น นะ ยอมรับ ว่ามันเกิดความรู้สึกไม่มีไฟ ยอมรับว่ามันไม่มีแรงดันยอมรับว่ามันขี้เกียจ ยอมรับว่ามันไม่มีทางไปนะ แต่อย่าไปรู้สึก ทำนองว่าสมเพช อเนจอนาถชีวิตตัวเอง เพราะความรู้สึกสมเพชหรือรู้สึก เหมือนกับตำหนิตัวเองเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ใจหดหู่ลงไปอีก พูดง่ายๆว่า ตัวตั้งต้นมันไม่มีกำลังใจ แล้วเราไปทับถมตัวเองให้หมดกำลังใจหนักเข้าไปอีก มันเท่ากับยืดอายุ ของความหดหู่ของอาการหมดแรง ให้นานออกไป และยิ่งเราจมอยู่นานเท่าไหร่แทนที่มันจะค่อยๆหายไปนะมันกลายเป็นพอกพูนขึ้น มันกลายเป็นเหมือนกับแรงกดไม่ให้อยากขยับมือขยับเท้า ลองสังเกตอาการทางใจดูก็ได้ เวลาที่เราทับถมตัวเอง มันจะยิ่งแย่ลงไม่ใช่ไม่ใช่จะดีขึ้น คือคนปกติเนี่ยต้องบอกว่านี่ถ้า เราทำไม่ดีต้องตำหนิ หรือว่า กำลังเหมือนกับป้อแป้ป้อแป้เนี่ยคำด่าช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันไม่ได้ด่าออกมาเป็นคำๆแต่คิดอยู่ข้างใน ว่ารู้สึกแย่จัง เราไม่มีดี เราไม่เอาไหน เราขี้เกียจเราอย่างนั้นเราอย่างนี้มันจะเหมือนมีแรงกด นะมันมันจะเหมือนมีแรงมาครอบให้เรารู้สึกว่าอยากจะก้มหน้าก้มตา นึกออกใช่ไหมเนี่ยภาพทางใจมันเป็นอย่างนี้นะ มันเหมือนกับยิ่ง ยิ่ง เราไปรู้สึกแย่กับตัวเองแทนที่อะไรอะไรมันจะดีขึ้นเนี่ยมันกลับพอกพูนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นยาก มากขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้ถ้าในชั่วขณะที่เรารู้สึกวันนี้ไม่มีกำลังใจ วันนี้ไม่มีแรงผลักดัน วันนี้ ใจมันเหมือนกับหวงหวงความคิดมันเหมือนกับคนที่เหลวไหลไร้สาระ ยอมรับสภาพที่มันกำลังปรากฏเนี่ยเหมือนกับคนคิดเหลวไหลเหมือนกับใจ เรามันไม่มีค่าตัวเราไม่มีความหมายอะไรในโลกนี้เนี่ย รู้ไปว่าสภาพแบบนั้นเรียกว่าจิตหดหู่ จิตมีอาการ ที่เข้าสู่ความฟุ้งซ่าน ในแบบเหลวไหล แล้วหายใจสักครั้งหนึ่ง รู้ว่าเนี่ยสภาพแบบนี้อาการแบบนี้หน้าตามันเป็นอย่างนี้หน้าตามันเหลวๆไหลๆหน้าตามันเหมือนกับหย่อแย่หย่อแย่ จากนั้น เราจะรู้สึกว่าด้วยอาการยอมรับ มันทำให้มีสติขึ้นมาวูบหนึ่งวูบเดียวนะคือมันไม่ใช่มีแรงดันขึ้นมาทันที การเจริญสติไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีไฟ อยากจะไปทำงานแบบโลกโลก แต่อย่างน้อยมันไม่ทำให้เราแย่ลง ชั่วขณะที่มันเกิดอาการดาวลงมาเนี่ย ในอาการที่มันมันทำท่าจะแย่ลงมาเราไม่ไป ซ้ำเติมให้มันแย่ลงไปอีก แค่นั้น เราจะเกิดความเข้าใจ ว่าเออถ้าจิตที่มันว่างเปล่าแบบนั้นเนี่ยนะ เออเอาไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่งานเก่าๆที่ไม่ใช่งานแบบรูทีนจำเจ มันจะมีแก่ใจทำได้โดยไม่ว่าตัวเอง อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำมาเรื่อยๆ แล้วเรารู้สึกเบื่อเหลือเกินมันไม่มีแรงดันมันไม่มีแรงขับให้อยากทำณเวลานั้นเนี่ยอย่าไปฝืน บอกตัวเองว่าให้เวลาห้านาทีสิบนาที ไปทำอย่างอื่น ที่เรานึกชอบจริงๆหรือถึงไม่นึกชอบถ้ามันไม่ได้มีอะไรชอบใจอยู่ใกล้มือเนี่ย ไปทำอะไรสักอย่าง ที่ไม่ได้ต้องอาศัยความฝืนใจ จำไว้ว่าอย่าปล่อยให้จิตเนี่ยมันจมอยู่กับความรู้สึกแย่ อย่ากดดันตัวเองให้รู้สึกแย่หนักเข้าไปอีก แล้วก็อย่าปล่อยให้มันค้างคาอยู่อย่างนั้นไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเช้าแปรงฟันแล้วไปแปรงฟันซ้ำซ้ำอีกทีก็ได้ นะ หรือถ้าหากว่า เออ ร้อยวันพันปีไม่เคยไปวิ่งออกกำลังกายลองไปวิ่งดู จะวิ่งบนสายพานจะวิ่งเหยาะรอบบ้าน หรือว่าทางในหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่ ทำในสิ่งที่แตกต่าง เพื่อให้ อะไรที่มันเกาะกลุ่มเราอยู่เนี่ยมันหลุดหลุดล่อนออกไปกระเทาะออกไป เพราะจำไว้เลยเป็น keyword นะเมื่อไหร่ที่สมองเข้าโหมดทำงานโดยไม่ฝืนใจ เราจะมีความ active ขึ้นมา อาจจะยังไม่เกิดแรงขับดันให้ขยันแต่อย่างน้อยมันจะไม่ซึมเศร้าลงไปยิ่งไปกว่านั้น เข้าใจ key นะเข้าใจหลักการนะ อ่าตรงนี้ถ้า จำง่ายๆ ของเรานะแค่ยอมรับตามจริงเกิดอาการแย่ๆทางใจขึ้นมาแล้วก็หาอะไรทำทันทีในสิ่งที่แตกต่างไม่ใช่งานที่จำเจอย่าทำงานจำเจเด็ดขาดขอเวลาตัวเองแค่ห้านาทีสิบนาทีไป activate ไอ้จุดที่มันเครื่องเครื่องที่มันดับลงไปเนี่ยไป activate ให้ให้มันทำงานขึ้นมาใหม่ นะ